สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้นะครับผมก็มีข่าวสารวงการทหารต่างประเทศมาเสนออีกเช่นเคยนะครับ โดยวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับจีนและก็ออสเตรเลีย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์ของจีนและก็ออสเตรเลียเนี่ยเริ่มไม่ค่อยสู้ดีนะครับ มีปัญหาหลายอย่าง ก็นับตั้งแต่ที่ออสเตรเลียนะครับเข้าร่วมกับสหรัฐที่เรียกร้องให้มีการตรวจสอบต้นตอของเชื้อไวรัสนะครับที่แพร่กระจายไปทั่วโลกนะตอนนี้ หลังจากนั้นนะครับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนก็แย่ลงต่อเนื่องจนลามมาถึงการเปิดศึกการค้ากัน โดยกระทรวงการต่างประเทศของออสเตรเลียเนี่ยเผยว่าได้รับแจ้งจากทางการจีนเมื่อวันที่ 14 สิงหาคมว่าจีนเนี่ยจับกุมตัวเฉิงเลยผู้สื่อข่าวสัญชาติออสเตรเลียจาก CGTN สื่อภาษาอังกฤษในเครือของ CCTV ซึ่งเป็นกระบอกเสียงของรัฐบาลจีน หลังจากเธอนะครับปรากฏตัวครั้งสุดท้ายที่ร้านอาหารอเมริกันแห่งหนึ่งในกรุงปักกิ่งเมื่อวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมา ขณะนี้นะครับยังไม่ทราบชัดเจนว่าสาเหตุใดผู้สื่อข่าวรายนี้จึงถูกจับตัว เนื่องจากทางการจีนและก็ CGTN นะครับยังไม่เปิดเผยรายละเอียด แต่สำนักข่าว ABC ของออสเตรเลียเนี่ยรายงานว่าเฉิงเล่ยถูกกักบริเวณในสถานที่ที่จัดเตรียมไว้แห่งหนึ่ง ซึ่งตามกฎหมายจีนแล้วนะครับ ทางการสามารถกักตัวบุคคลไว้ได้ โดยไม่ต้องตั้งข้อกล่าวหา โดยให้ระยะเวลาไม่เกิน 6 เดือน โดยการจับกุมผู้สื่อข่าวออสเตรเลียครั้งนี้นะครับทำให้สื่อของออสเตรเลียเนี่ยพากันตั้งข้อสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับการเมือง โดยนะครับเปรียบเทียบกับการจับกุมตัวของไมเคิลโคฟิกและก็ไมเคิลสเวเปอร์นักการทูตและก็นักธุรกิจชาวแคนาดาเมื่อปี 2018 หลังจากรัฐแคนาดาเนี่ยจับกุมตัวเหมิงหวานโจ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินของหัวเว่ยตามคำสั่งของสหรัฐ โดยวันที่ 1 กันยายนเนี่ยกรมศุลกากรของจีนนะครับประกาศยกเลิกการนำเข้าข้าวบาเล่จากบริษัทของออสเตรเลีย โดยให้เหตุผลว่าพบศัตรูพืชกักกันในข้าวบาเล่ที่ส่งมาจากบริษัทดังกล่าวหลายครั้ง และยังเพิกถอนใบอนุญาตส่งข้าวบาเล่เข้าจีน ในวันเดียวกันครับทางการจีนเนี่ยยังสั่งสอบสวนการนำเข้าไวน์จากออสเตรเลียเป็นครั้งที่ 2 เพื่อตรวจสอบว่าทางการออสเตรเลียเนี่ยให้การช่วยเหลือด้านการเงินแก่บริษัทไวน์เพื่อให้ได้เปรียบคู่แข่งในจีนหรือไม่ ซึ่งใน 2 สัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับทางการจีนเนี่ยยังสั่งตรวจสอบไวน์จากออสเตรเลียว่ามีการทุ่มตลาดเพื่อให้ราคาต่ำกว่าไวน์ท้องถิ่นของจีนหรือไม่ โดยทางการออสเตรเลียนะครับออกมาประกาศจะตรวจสอบอิทธิพลของจีนที่เข้ามาแทรกแซงมหาวิทยาลัยในออสเตรเลียหลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็นทั้งการล้วงข้อมูลของมหาวิทยาลัย อาทิงานวิจัย และทรัพย์สินทางปัญญา การข่มขู่นักศึกษาที่วิจารณ์จีน นอกจากนี้นะครับออสเตรเลียเนี่ยยังพบว่า นักวิทยาศาสตร์ระดับแนวหน้าของประเทศหลายคนถูกจีนดึงตัวเข้าโครงการที่ดึงหัวกะทิจากทั่วโลกกลับไปพัฒนาจีนด้วยการเสนอสิทธิประโยชน์ต่างๆให้ โดย FBI ของสหรัฐนะครับวิจารณ์ว่าโครงการนี้เป็นการโจรกรรมทางเศรษฐกิจ และก็เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคง ก่อนหน้านี้นะครับที่ออสเตรเลียเนี่ยประกาศตรวจสอบมหาวิทยาลัยเนี่ยทางการได้ออกกฎหมายใหม่ ให้อำนาจรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศ ยกเลิกสัญญาที่รัฐบาลท้องถิ่น สภาท้องถิ่นหรือว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยทำไว้กับรัฐบาลต่างประเทศ หากสัญญาดังกล่าวนะครับกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หรือขัดนโยบายต่างประเทศของออสเตรเลีย โดยหลายฝ่ายนะครับมองว่ากฎหมายนี้เนี่ยมีเป้าหมายที่จีน แต่นายกรัฐมนตรีสกอตต์มอริสันนะครับเผยว่ากฎหมายนี้นะครับเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์สูงสุดของออสเตรเลียเท่านั้นไม่ได้พุ่งเป้าไปที่จีน นี่ก็เป็นข่าวนะครับว่าตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์ของออสเตรเลียแล้วก็จีนเนี่ยก็เริ่มจะไม่ค่อยสู้ดี ไม่ว่าจะเป็นทั้งการเริ่มแบนนะครับสินค้าจากออสเตรเลีย แล้วก็การที่ออสเตรเลียเนี่ยแก้ไขกฎหมายในมหาวิทยาลัยต่างๆ ของออสเตรเลียนะครับเพื่อกีดกันทางจีนเหมือนกันหากท่านผู้ชมนะครับมีความเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ